มาออกเดินทางกันเลยครับผม ยาวไปครับ นี่แหละครับ สายหมอบห้วยวังนองครับผม เลี้ยวขวาลงทางวัดใหม่ประชาสรรค์ 2ครับผม ไปครับ น้าแบงค์เดินทางครับ ลุยครับ น้าต้นมาออกร่วมเดินทางนำครับผม พร้อมน้าแบงค์ครับ ฮอดทางลงเลี้ยวขวาลงไปเลยครับ หนทางอีกยาวไกลครับผม ทางขรุขระแน่ครับผม แต่กะใจมันรักครับผม ลุยครับผม เข้าไม้กันครับ ไม้สั้นแห้งเลย ได้ไหมครับ ครับผมตอนนี้เราก็ถึงไม้แล้วครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันนะครับดูไม้กันครับ ครับบรรยากาศรอบไม้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับผมตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ
เจ้าตาม กินอยู่แน่ ไหลก็ไหลไป
กินไป36อุ้ยไผ่ยังไงวะ มันอยู่บ่ไผ่ผักตบ
อืมปัดแปดปัดแปดนี่ด่าพักตบ
แม่น เป็นไผ่เป็นข้องนะมันไม่ใช่เป็นปลูกไว้เลย
นั่นยังบาดตอดอีก นี่มันน่าจะกดไป
ครับผม เริ่มเกมกันเลยครับใครได้คนสุดท้าย โดน
หน้าดำ
ขี้ฐานครับหน้าดำครับผม เกี่ยวปากอย่างเดียวเด้อ
จ้า
ที่เอาเลยเว้ย
หมดปลายอยู่ปลายผิด
น้าแบงค์โดนแล้วครับ รอดไหมครับประสการอยู่
รอดแล้วครับโอ้ยน้าแบงค์
เอ้ยมาเหมือนกันครับโอ้
อ๋อมีคนโดนแล้วครับ
โดนนะครับโอ้
มีคนโดนแล้วครับ
เต็มปากครับผม นี่ครับน้าแบงค์โชว์เลยครับ
น้าแบงค์โชว์แล้วครับได้แล้วครับอาณาต้นทาทานครับ
นี่ครับนี่ครับโดนครับผม จัดเลยครับผม ชอบใช่ไหมครับโดนเลยครับ ถ่านอยู่ไหนครับ
โถ่มายังงามเลย
โดนแล้วครับ ครับมาดูคนโดนถ่านครับมานี่เลยครับ
แล้วเปียวจัดให้ผมด้วยครับ
มาเลยมาเลย
แม่บุบึงงามเขาเลย ใส่ขีดปลากันอยู่
มาเลยครับมามอบสวยๆเลยครับ
ต้นโดนแล้วครับ
แบกมา แบกมาเอามันแบก
บอมค่ายกูเลย
บอมา เร็ว
กูขาดลงเว้ย
แบกมานี่ด้วยเท่านี้ ครับ
นะ
นี่ครับ
ว่ากูขาดลงเว้ยกูลงหยาบ
ชอบท้าดีนะครับใช่ไหมครับ ต้องโดนครับ เอานี่เลยแบกมา
นะ
เดี๋ยวหลายๆ
พ่อ
มาดูว่า
ข้าเป็นพิธีซื้อ
ตัวน้องตัวน้อง ตัวน้อง
โอ้ย
มา
เอาขีดเอาสิ
โดนครับโอ้ นี่โชว์กล้องเลยครับโชว์กล้องเลยครับ
นะ ไม่เห็นลายดอกเนาะ
ครับดูครับผลงานครับ
ก็มาดิครับ
โดนครับ นี่สุดยอดครับผม
คิดแม่งความกันเลยสัส
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะค่ำแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็จะ ตกตอนกลางคืนด้วยนะครับ ตอนกลางวันก็พอได้ตัวนะครับ ถ่ายคลิปไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ พอมีผลงานนะครับผม โทรศัพท์ ถ่ายไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงาน ตอนเย็นกันนะครับ นี่ครับผม ตกถึงประมาณ2 ทุ่มครับผม พอได้ครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บิวร้อยหมายครับผม ขอบคุณครับ